นี่นะครับมีเวฟเวฟ 100นะครับ ตัวนี้สวยเลยครับคันนี้ เครื่องดีนะครับ สีสวยครับ ภาษี 64 ธันวานะครับ ขาดแต่ยังไม่เกินครับ ต่อได้ปกตินะครับ เล่มโอนนะครับ อันนี้สวยครับ ใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยคันนี้คุ้มนะครับ อันนี้ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหน้าติดหมดเลยนะครับ เกจน้ำมันเรือนไมล์ใช้ได้หมดเลยครับ นี่นะครับสตาร์ทง่ายนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ เครื่องดีควันไม่ไหลนะครับ นะครับควันไม่ไหลนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูควัน นี้ควันไม่ไหลนะครับ เครื่องดีพร้อมใช้งานครับผมสนใจนะครับ ดูรถได้ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ 0822199136 ครับผม